มีคนบอกว่าในช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายของชีวิต เราจะเห็นภาพตรงหน้าช้ากว่าปกติ นี่คือปิ่ง หมอออโถ
คุณคะ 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 ได้ยินไหมคะ คุณคะ
และนี่คืออัญญา คุณหมอสาวสูตินารีเวช
ขอคนช่วยนะคะ ตา CPR ค่ะ
คุณคงสงสัยว่าทำไมหมอสูถึงมาทำ CPR ให้หมอกระดูกใช่ไหมฮะ
มึงเป็นไรเนี่ย มึงจะปั๊มไหมเนี่ย คนไข้กูตายแล้วเนี่ย ดูดิเฮีย เฮีย ไม่น่ารอดว่ะไอ้ปันไอ้เหี้ยไปไปก็ไป ปันเดี๋ยวคุณไม่เดี๋ยวผมเป่าเอง
หยุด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 มึงหยุดเลยกูยังไม่ตาย
โอ้ เอา
ปิ่งจบหมอมสว ส่วนอัญญาจบศิริราช และทั้งคู่มาใช้ทุนที่ขอนแก่นเลยทำให้เขาและเธอได้เจอกัน
เฮ้ยเปลี่ยนบ้างไหม อกกูช้ำหมดแล้วเนี่ย
โดยความที่เขาและเธอมาจากต่างที่ไม่รู้จักใคร เลยทำให้ทั้งคู่อยู่กลุ่มเดียวกัน เขาจากที่มองเธอแค่สะดุดตา แต่ไปไปมามาก็เริ่มสะดุดใจ
งานสบายไม่มีอะไร
เหรอ
เออใช่
เออโอเค
เฮ้ยเดี๋ยว
หึ
มึงกินกาแฟไหม
อ๋อปกติไม่กินกาแฟว่ะ
เอางั้นเดี๋ยวกูไปซื้อแป๊บนึงนะ
อ่ะได้
โอเค
ได้เลย
มีใครเอากาแฟบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาด้วยเอาด้วย
อ้าว ไหนว่าไม่กินกาแฟ
โอเค เอาอะไรอ่ะ
อืมขออเมริกาโน่ขอเข้มเข้มเลยนะ
แหมทำเป็นเข้ม
ถ้าได้กาแฟแล้วเอามาให้ที่โอพีหน่อยสิ
โอเค ได้
ที่เขาทำแบบเนี้ยก็เพื่อจะได้เจอเธอมากขึ้น ร้ายอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นอะไรมาครับเนี่ย
ผมไปเตะเพื่อนบ้านมาครับ
โอ้ไม่เป็นไรหมอก็เคยนะ
ครับครับ
โอเคเจ็บเข่าไหมนี่
เจ็บครับเจ็บ
อ๋อ อ่ะดูเข่าหน่อยนะ
ปิ้งปิ้งปิ้ง กาแฟ
อ๋อขอบคุณมาก
ไว้เจอกัน
อืมผมชิบ
เขาก็พยายามชวนเธอกินข้าวสองคน เพื่อหาทางเจอเธอให้ได้บ่อยที่สุด
เที่ยงแล้วไปกินข้าวกันไหม
เอาดิ แล้วคนอื่นอ่ะ
ไม่มีใครว่างเลยอ่ะ เห็นว่าอยู่เวรกันหมดเลย
อ๋อ โอเค
และเธอก็คิดว่าเขาเป็นแค่เพื่อนเฉยๆ คงไม่มีอะไรมากกว่านั้นหรอก พอยิ่งเจอกันเขาก็ยิ่งชอบเธอ เขาเลยตัดสินใจ
จีบเลย คนเนี้ยใช่ไพ่บอกว่าดี
จริงเหรอหมอ
จริง
แต่จีบยังไงดีอะหมอ
อ้าวปกติโทรหาเขาป่ะ
อ๋อปกติ พิมพ์อย่างเดียวเลยฮะ
ไม่เคยโทรเลยเหรอ โทรสิเนี่ยเบอร์เขามีไหม
มีฮะ
มือถือมีไหม
มีฮะ
ตังค์ในโทรศัพท์มีไหม
ไม่มีเลยหมอมีให้ยืมสัก100ไหม
มันก็ไม่มีเหมือนกันเนี่ย เอางี้ โทรหาเขานะ ถ้าจะทำอะไรก็ทำรีบทำ ไปแล้วเก็บด้วยนะ
เอาได้ครับ
ไปซื้อน้ำปลาให้เมียแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวหมออย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวหมอ
เขาจึงโทรหาเธอครั้งแรก ทั้งตื่นเต้น ทั้งกลัว แต่ก็ดีกว่าที่คิด เธอคุยกับเขาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยล่ะ ก็เพราะเธอคิดว่าเขาเป็นแค่เพื่อนอยู่ดี เขาจีบเธอจริงจัง ใช้เวลากับเธอ ใส่ใจเธอให้มากที่สุด แต่เมื่อเธอคิดกับเขาแค่เพื่อน มันจึงมากเกินไปสำหรับเธอ มันทำให้เธอรู้สึกอึดอัด เธอจึงถอยออกมาจากเขา อยู่ดีๆก็หาย ไลน์ไม่ตอบ อยู่ดีๆเปลี่ยนไป ไม่รู้ทำไม คงเป็นเพราะเธอ ไม่อยากให้ไปไกลมากกว่านี้ หรือบางทีเขาก็ควรถอยไปจากเธอ เช่นกัน
โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ปิงเป็นไงบ้าง ช่วงนี้หายไปเลยนะ ไม่เจอกันเลย
เราไม่ได้หายไปไหนหรอก ยังอยู่ที่เดิมเสมอ ไปกินข้าวกันไหม
หลังจากนั้นเขาก็กลับมาจีบเธออีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันดีมากกว่าเดิม เพราะเธอรู้สึกสบายใจเมื่อได้คุยกับเขา จนเธอก็บอกไม่ได้ว่าเธอไปชอบเขาตอนไหน แต่รู้แค่ว่ามันก็ชอบไปแล้วอะ
อากาศร้อนเนอะ ไปกินไอติมกันไหม ไปกินไอติมกันดีกว่า ไป
อัญญา
ว่าไงหรอ
เดี๋ยวไปกินไอติมด้วย แต่มีข้อแม้นะ
อะไรหรอ
ไปกินในฐานะแฟนได้หรือเปล่า
เฮ้ย ล้อเล่นปะเนี่ย
พูดจริง
แล้วถ้าเป็นแฟนมันจะต่างอะไรกับตอนนี้หรอ
อืม เราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่อยากรู้ก็ต้องลองนะ
งั้น เราขอคิดดูก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวไว้มาบอกนะ
อ้าว
ไปเถอะ ปิ้ง ไปกัน
ไอติมที่ขมขื่นที่สุด
ปิงว่าอะไรนะเมื่อกี้
อ๋อเปล่าเปล่าไม่มีอะไร
กินดิละลายหมดแล้วเสียดาย
ไอติมท็อปปิ้งด้วยน้ำตา ขมเลยดิ
Thank you. ปิงลองฟังเพลงนี้ดิ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงที่ ตอบคำถามที่ปิงอยากรู้ไง
การมีความรักก็เหมือนการดื่มกาแฟ มันทำให้เราสดชื่น สดใสในทุกๆวัน และวันหนึ่งที่เราได้รักเขา ก็เหมือนการที่เราเป็นกาแฟ และเขาคือครีม เมื่อเราเททั้งสองเข้าด้วยกัน เราจะได้กาแฟแก้วที่พิเศษที่สุด ที่คุณ จะขาดไม่ได้อีกเลย
ท้ายของเพลงที่ฉันจะบอกว่าฉันอุ้มเธอ